อนุทินจะไม่ยุบสภาค่ะ เพราะคะแนนเสียงไม่ดีจากสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ ก็อาจจะลาออกแล้วให้โหวตเข้ามาใหม่ เพราะตอนนี้พร้อมโหวตแล้วค่ะ พร้อมโหวตแล้วก็คือเขาจะไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยอีกต่อไป เพราะมีการดูดสสไปเติมเสียงให้แล้วจะได้เสียงเกือบพอนะคะ
อืม อ่า
ที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก แล้วก็จะอ้างว่าต้องการมาทำภารกิจการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จ
อืม มีความชอบธรรม
อันนี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางที่1
คือถ้าเกิดอนุทินละ
เพราะ
อ่า
จะมีสสของพรรคประชาชนที่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับพรรคประชาชน มันมีสสอ่ะที่ไม่มีคู่แข่งอ่ะใน MP101 อ่ะไม่ qualify ที่จะได้เป็นแคนดิเดต ไอ้สถานการณ์แบบนี้ ถ้าแขกเป็นพรรคภูมิใจไทยแขกก็จะไปช้อนสสพวกนี้มา เพราะเป็นสสพร้อมใช้ แล้วก็สสพวกที่ติดคดีอะไรหลายๆอย่างด้วยนะ ก็จะทำให้แบบหายไปหรือเกียร์ว่างไปหรืออะไร เดี๋ยว
ก็มาโหวตอนุทินครั้งสุดท้ายก็ได้ถูกไหมแขกถ้าสมมติว่าถ้า
ถู กต้องค่ะคุณธีรัตน์
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น scenario ที่ฉันขอทำงานครั้งสุดท้ายแบบนี้ที่ฉันอยากทำแล้วก็คราวนี้อนุทินก็สามารถอยู่ยาวได้อีก
อ่านเกมออก ถูกโหวตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเสียงข้างมากแล้วนะ
แล้ว เพราะฉะนั้น MOA ที่ทำมาจบหมดคุณ
เพราะว่า
ไม่สามารถจะคุมมันเขาได้อีกเลย
มันไม่ใช่แค่งูเห่าหรือว่าการพลังดูดจากเพื่อไทยไป9คนนะมันมีครึ่งหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐที่ไปภูมิใจไทยนะคะและอีกครึ่งหนึ่งที่ไปกล้าธรรมก็จะโหวตให้อนุทินนะแล้วประชาธิปัตย์ที่ย้ายไปอีกล่ะย้ายไปอยู่กล้าธรรมอีกล่ะแล้วประชาธิปัตย์ที่ก็จะโหวตให้อนุทินอีกล่ะ
ครับแล้ว ใช่ ใช่ ชาติไทยพัฒนาอีกอะ เพิ่งได้ยินจากคุณแขกวันนี้เองว่ะ
KamPhaka นี่แหละคิดว่าโยกตัวเลขคณิตศาสตร์ในสภาโยกไปโยกมาเนี่ยเขาเป็นเสียงข้างมากได้นะแล้วก็เล่นละครตบตากันพรรคนู้นพรรคนี้นะทำเป็นเสียงแตกนู่นนั่นนี่นะได้จะเหลือแต่อีพรรคเพื่อไทยนี่แหละนางงามฝ่ายค้านอยู่เหลืออยู่พรรคเดียวเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอนุทินลาออกแล้วโหวตกลับเข้ามาใหม่นะ
เนอะ อืม โอ้โห
หรือ อีก scenario หนึ่งก็คือยุบสภามีคำถามประชามติแต่ประชาชนจะโหวตไม่แก้รัฐธรรมนูญค่ะ
ไม่เอาไม่แก้รัฐธรรมนูญ
เพราะตอนนี้ประชาชนรู้สึกว่าปัญหาชายแดนกับปัญหาน้ำท่วมอ่ะเป็นปัญหากับปัญหาเศรษฐกิจอ่ะเป็นเรื่องใหญ่กว่าการแก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้ยิ่งน่ากลัวกว่า อืม
แล้วตอนนี้มันเริ่มมีการสร้าง narrative ว่าอีพรรคที่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมึงอยากแก้อะไรนักหนามึงมาดูชีวิตประชาชนก่อนไหมตอนนี้ IO ฝ่าย
เป็นอย่างนี้
IO ทางอนุรักษ์นิยมอ่ะเขาก่อร่างสร้าง narrative นี้มาแล้วต่อเนื่อง
ใช่ใช่เนี่ย
เละเทะกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมแขกบอกเลยว่าเละเทะกว่าเดิม
ใช่